อำเภอเนินมะปรางจังหวัดพิษณุโลกยินดีต้อนรับท่านอัครโชคสุวรรณทองปลัดจังหวัดพิษณุโลก ที่มาตรวจราชการในตำแหน่งปลัดจังหวัดพิษณุโลกในวันนี้ ข้อมูลพื้นฐานของอำเภอเนินมะปราง อำเภอเนินมะปรางเดิมเป็นส่วนหนึ่งของอำเภอวังทอง ได้รับการยกฐานะเป็นอำเภอเมื่อวันที่ 1 เมษายน พุทธศักราช 2526 แบ่งการปกครองเป็น 7 ตำบล 77 หมู่บ้าน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น 8 แห่ง มีประชากรทั้งสิ้น 56,445 คน สภาพพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นที่ราบเนินดินสลับกับภูเขาหินปูน
เขาสวยเมืองงาม
ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพด้านการเกษตร เช่นทำนา
ดังถูกมนต์ขลัง
ทำไร่ และทำสวนผลไม้
แม้นใครได้มาที่
มีสถานีตำรวจภูธร 2 แห่ง
เมืองภูเขาหิน
ธนาคาร 2 แห่ง
เปรียบเป็นคุยลิ้นเมือง
วัด 45 แห่ง โรงเรียนมัธยม 3 แห่ง
ศิลาวารีงาม
โรงเรียนประถม 32 แห่ง
เพลิดเพลิน
แหล่งน้ำที่สำคัญของอำเภอได้แก่คลองไทรย้อยคลองบ้านมุงคลองชมพู สถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงได้แก่จุดชมวิวเนินมะปรางและบ้านเผ่าไทย
ทุเรียนคนตา
ภูเขาหินปูนและจุดชมวิวค้างคาว
ระบือไกล
เขตห้ามล่าสัตว์ป่าถ้ำผาท่าพล
มะปรางหวานฉ่ำ อร่อยล้ำรสชาติล้ำใหญ่
น้ำตกขุนห้วยเทิน
ธรรมชาติป่าไม้ของดีมากมาย
วัดบ้านมุง
ในเนินมะปราง
และมีคำขวัญของอำเภอว่า ถิ่นมะปรางหวาน
มาเด้อ
ฐานธรรมะ ถ้ำพระนเรศวร
มาเด้อมาอำเภอเมืองเนิน
ล้วนพืชพันธุ์ ตระการภูผา
แล้วสิเพลินในหัวใจ เบิ่ง
การขับเคลื่อนนโยบายของกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย
ป่าไม้เบิ่งสัตว์ป่าปูผามากมา
ในปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 มีดังนี้
ย ในเมืองเนิ
อำเภอปลอดภัย
น เมืองคน
ศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดอำเภอเนินมะปราง
งามงามนอกน้อยงามน้ำใจ งามเมือง
ด้านการปราบปราม มีผลงานด้านการจับกุม 11 คดี
ม่วง
ผู้ต้องหา 14 คน
หอมหวานคั้นได้ทานสิติดใจ
ของกลางยาบ้า 2,125 เม็ด ไอ 0.95 กรัม
รสชาติลำไย
ตรวจยึดอาวุธปืน 4 กระบอก
มะปรางคนต่างลือระบือไกล
กระสุนปืน 24 นัด ตรวจยึดรถยนต์ 1 คัน
เมืองเนิ
รถจักรยานยนต์
น
3 คัน
มะปราง
เงินสด 4,200 บาท ด้านการป้องกัน ตรวจปัสสาวะหาสารเสพติด หน่วยงานของรัฐ
บ้านมงนา
สถาบันการศึกษารวมจำนวน 5 แห่ง ตรวจปัสสาวะแล้ว 527 คน
บิน
พบผู้เสพจำนวน
เยือนถิ่น
3 ราย
เห็นต้อง
ด้านการบำบัดรักษา ดำเนินการค้นหาผู้เสพเข้ารับการบำบัด 66 ราย ส่งเข้ารับการรักษาระบบค่าย 120 วัน 4 ราย ส่งรักษามินิธัญรักษ์ 4 ราย ส่งรักษาโรงพยาบาลจิตเวช 4 ราย การดำเนินงานของศูนย์ฟื้นฟูสภาพทางสังคม เคสชบาคืนต้น ซึ่งเป็นเคสตัวอย่างของจังหวัดพิษณุโลกที่อำเภอเนินมะปรางนำคุณชบาผู้ติดยาเสพติดเข้ารับการบำบัด แล้วส่งคืนให้กับครอบครัวและชุมชน การดูแลผู้ป่วยจิตเวชในชุมชนด้วยระบบ SMIV ภายใต้ทีมสายด่วนจิตเวชเนินมะปรางสร้างสุข ด้วยกระบวนการ CCSR และการปฏิบัติการ ล็อกเป้าเอาให้อยู่ กับเทหมดใจไปให้ถึง ปัจจุบันอยู่ในความรับผิดชอบจำนวน 285 คนสามารถควบคุมผู้ป่วยให้อยู่ในสังคมได้ตามปกติสุข การดูแลผู้ป่วยจิตเวชโดยชุมชนด้วยระบบ CBTX หรือชุมชนล้อมรัก ด้วยการบำบัดฟื้นฟูผู้ใช้ยาเสพติดโดยใช้ชุมชนเป็นฐาน การจัดระเบียบสังคมแบบบูรณาการ ได้ดำเนินการออกตรวจเฉลี่ยเดือนละ 4 ครั้ง การควบคุมไฟป่าด้วยมาตรการ การตั้งด่านชุมชนเฝ้าระวังทางเข้าป่า การตรวจลาดตระเวนด้วยชุดเคลื่อนที่เร็วทั้ง 77 หมู่บ้าน การควบคุมไฟล็อกเป้าเอาให้อยู่ เทหมดใจไปให้ถึง โดยชุดปฏิบัติการพิเศษอำเภอเนินมะปราง และการปิดป่า การจัดทำแนวกันไฟป่ารวม 16 หมู่บ้านเป็นระยะทางยาว 97 กิโลเมตร ได้ดำเนินการจับกุมเปรียบเทียบปรับ ผู้ลักลอบเผาแล้วทำให้เกิดฝุ่นละออง PM 2.5 จำนวน 3 ราย
เนินมะปรางงามงามทำหินถิ่นภูผา
อำเภอพูนสุข การสร้างซ่อมบ้านผู้ยากไร้ โดยใช้งบประมาณของเหล่ากาชาดจังหวัดพิษณุโลกสร้าง 1 หลังซ่อม
งามเวียงวิไล สง่าท่าพลเขาหินกุยลินเมืองไท
8 หลัง ใช้งบประมาณของสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดพิษณุโลกซ่อมจำนวน
ย เขาสวยหมอกงามทำตระการตาแลประทับใจ
9 หลัง ซึ่งจะดำเนินการในปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 การขับเคลื่อนคณะกรรมการหมู่บ้านให้เป็นกลไกหลักในการพัฒนาคุณภาพชีวิตในระดับหมู่บ้าน
สวยพลิ้วเที่ยวผู้รักไทยให้เพลิดเพลินใจเที่ยวผู้ดู ไม้ผลมากมีอยู่ดีกินดีที่เนินมะปรางมะม่วงสมคำกล่าวอ้าง
อำเภอสุขใจ การเตรียมการเพื่อขอรับรองมาตรฐานศูนย์ราชการสะดวก GECC การประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ ITA
ลำไยหวานฉ่ำขึ้นชื่อลือเรื่อง
ดำเนินการแก้ไขบุคคลซึ่งไม่มีสถานะทางทะเบียนเด็กรหัส
มะปรางลูกไทยทุเรียนหลงลักไทยเชิดชู
G จำนวน 1 ราย
เมืองมะม่วงน้ำดอกไม้เมืองสร้างชื่อลือเรื่องไปในต่างแด
การดำเนินการของศูนย์ดำรงธรรมอำเภอเนินมะปรางประจำปีงบประมาณพุทธศักราช
น
2568 จำนวนเรื่องร้องเรียนทั้งหมด 20 เรื่อง
นอนทิวซอน
แก้ไขแล้วจำนวน 9 เรื่อง
ปลิวเอ็นโอนชมทำผาท่าพล
อยู่ระหว่างดำเนินการจำนวน 4 เรื่อง ส่งต่อหน่วยงานอื่นๆจำนวน 7 เรื่อง
ดังต้องมนทิวสวยสุด
รับแจ้งเหตุตามพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการทรมานและการกระทำให้บุคคลสูญหายพุทธศักราช
ในหุบเขาบิน ลาลมเล่นกองทัพทางข้าวนับแสน
ล้มแจ้งเหตุ 89 คดีผู้ถูกควบคุม 108 คน
อยู่คู่ดินแดนแคว้นนี้
จดทะเบียนสมรสเท่าเทียมแล้วจำนวน 4 คู่ การทำบัตรประจำตัวประชาชนนอกสถานที่ด้วย
เมืองเนินมะปรางเขาหินสรางชวนพิษ
Mobile Unit ถ่ายบัตรจำนวน 30 รายในการให้บริการจังหวัดเคลื่อนที่
ธรรมชาติแสนวิจิตรดำเนินชีวิตตามแนววิถี
ถ่ายบัตรให้กลุ่มเปราะบาง 6 ราย
มหัศจรรย์เมืองรอยธรรมล้ำประเพณี
กิจกรรมอื่นๆ การพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนอำเภอเนินมะปรางพชอ
เมืองคนดี
กองทุนคนเนินมะปรางไม่ทิ้งกัน
น้ำใจมากมีที่เนินมะปรา
ในปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 ได้จัดกิจกรรมเดินวิ่งการกุศล คนเนินมะปรางไม่ทิ้งกัน นำรายได้ไปพัฒนาด้านอุบัติเหตุแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมและช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางผู้ป่วยจิตเวช อาสาพระราชทาน การเข้าร่วมจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาเนื่องในโอกาสวันสำคัญของชาติ ส่งเสริมให้ทุกหมู่บ้านจัดกิจกรรมจิตอาสา พิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายเป็นพระราชกุศล ซึ่งจะสวดมนต์ทุกวันที่ 28 ของทุกๆเดือน
โดนทิวซอน
จัดตั้งธนาคารขยะขยายผลดำเนินการครบทุกหมู่บ้าน
ปลิวเอ็นโอนชมธรรมผาท่าโพน
การเข้าแถวเคารพธงชาติและร้องเพลงชาติไทยทุกๆวันจันทร์
ดังต้องมนทิวสวยสุดแส
ส่งเสริมให้ทุกหมู่บ้านดำเนินการโครงการหมู่บ้านยั่งยืน
น เข้าในหุบเขาบินทลาลมแล่นกองทัพทางข้าวนับแสนอยู่คู่ดินแดนแคว้น
โครงการบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเอง โครงการทางนี้มีผลผู้คนรักกัน การมอบทุนการศึกษาให้กับเด็กเรียนดีแต่ยากจนด้อยโอกาสจำนวน 20 ทุน
เมืองเนินมะปรางเขาหินสรางชวนพิษ
รางวัลภาคภูมิใจที่ผ่านมา ได้รับรางวัลชมเชยจากการประกวดโครงการอำเภอสวยงามปีงบประมาณพุทธศักราช 2567
ธรรมชาติแสนวิจิตร ดำเนินชีวิตตามแนววิถ
อำเภอเนินมะปรางจังหวัดพิษณุโลก
ี
หยุดเผาหยุดฝุ่นเพื่อคุณเพื่อเรา
เมืองรอยธรรมล้ำประเพณี
และขอขอบคุณท่านอัครโชคสุวรรณทองปลัดจังหวัดพิษณุโลกและคณะ
เมือง